สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ แล้วก็รีวิว พระนะครับ หลวงปู่ทวด วัดช้างให้ปีพ.ศ. 2539 รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ องค์นี้เป็นพระนะครับ พิมพ์เตารีดใหญ่ A นะครับผมเนื้อนวะโลหะนะครับ เนื้อนวะรุ่นนี้จะผสมเหล็กน้ำพีนะครับผม มาดูกันที่กล่องนะครับ สมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช้างให้รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพ จังหวัดปัตตานี 28 ธันวา 39 นี่นะครับ รุ่นนี้นะครับ เจตนาในการสร้างนะครับนำเงินไป สร้างโรงพยาบาลโคกโพ ที่นะครับจังหวัดปัตตานีนะครับ ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้นะครับ เจตนาในการสร้างดีมากนะครับผมเพราะว่านำเงินไปสร้างสาธารณประโยชน์นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อนวะโลหะกับดำนะครับผม เป็นพระที่ สภาพดีมากนะครับผม พิมพ์พระนี่เขาจะมีสร้างด้วยกันทั้งหมด4พิมพ์นะครับผม คือเตารีดพิมพ์เล็กเตารีดพิมพ์กลางเตารีดพิมพ์ใหญ่ แล้วก็กิ่งเฉลิมพลนะครับเนื้อที่สร้างมีด้วยกันทั้งหมด <coughs> 5 เนื้อนะครับผม ก็จะมีเนื้อนวะเนื้อทองทิพย์เนื้อเงินเนื้อนาคแล้วก็เนื้อทองคำนะครับ ผมขออนุญาตแกะพระให้ดูนะครับผม พระนี่องค์นี้นี่ เป็นพิมพ์ใหญ่ A นะครับเนื้อองค์นี้นี่กับดำนะครับสวยมากนะครับ ปึ๊กเลยนะครับผมแล้วองค์นี้เป็น บล็อกทองคำด้วยนะครับผม เป็นพระบล็อกทองคำนะครับ เดี๋ยวจะพูดถึงนะครับพิธีการปลุกเสกนะครับผม การปลุกเสกเนี่ยปลุกเสกที่วัดช้างให้นะครับโดยมีท่านอาจารย์นองวัดทรายขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสก แล้วก็มีเกจิคณาจารย์แดนใต้นะครับร่วมปลุกเสกอีกมากมายครับข้างเลยนะครับผม ถือว่าเป็นสุดยอดพระ พิธีใหญ่แห่งยุคนะครับเนื้อหามวลสารเนื้อนวะโลหะรุ่นนี้นะครับเขาจะ ผสมเหล็กน้ำพีนะครับ เหล็กน้ำพีเป็นของทนสิทธิ์นะครับ จะมีดีในตัวอยู่แล้วนะครับผมได้นำมาหลอมรวมเป็นพระรุ่นนี้ถือว่า เป็นอะไรที่สุดยอดนะครับผม เนื้อหามวลสารดีพิธีใหญ่เจตนาการสร้างดีนะครับ แล้วศักดิ์ศรีเตารีดหล่อรุ่น2ของทางวัดช้างให้ด้วยนะครับรุ่นแรกเนี่ยเขาจะเป็นปี05นะครับสำหรับเตารีด A เตารีด A รุ่น2นี่ก็จะเป็นนะครับ พระเตารีดหล่อรุ่น2นี่ก็จะเป็นปี39นะครับรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพ รุ่นนี้มีในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยด้วยนะครับ ซึ่งงานโรงเรียนในร้อยสามพรานล่าสุดนะครับผมก็ได้ส่งพระไปประกวดด้วยนะครับผมแล้วก็รายการ39โคกโพนี่ผมก็ได้ทั้งที่1แล้วก็ที่2มานะครับเพื่อนๆพี่ๆ เข้าไปดูในช่องได้นะครับผม เข้าไปในช่องนะครับแล้วก็กดคำว่าวิดีโอนะครับผม ตรงนี้นี่เนื้อดีมากนะครับ ปึ๊กเลยนะครับผม พิมพ์ใหญ่จะมีเนื้อเกินที่หน้าผากทุกองค์นะครับ มีหลุมตรงนี้นะครับผม แม้กระทั่งเนื้อทองคำก็เป็นแบบนี้นะครับ พระหล่อนะครับได้เต็มเลยนะครับปึ๊กเลยนะครับองค์นี้ หน้าใหญ่ แขนใหญ่ลำตัวล่ำสัน ไม่มีแฟบเลยนะครับ พระนี่ งามมากนะครับองค์นี้ เป็นบล็อกทองคำนะครับ หัวเข่าสองข้างหล่อเต็มบัวหล่อเต็มพื้น องค์นี้เป็นแบบแนวกับดำนะครับผม นวะนี่เขาก็จะมีหลายโซนองค์นี้นี่แบบ เข้มขลังมากนะครับใครหาพระแนวนี้โซนนี้อยู่ องค์นี้ไม่ควรพลาดนะครับ เอาไปเลี่ยมทองนะครับจะตัดมากนะครับผม ทำให้พระนี่เด่นแบบสุดๆนะครับ บล็อกทองคำนะครับผม ผิวกับดำสวยมากนะครับองค์นี้ ผิวดีจริงๆนะครับองค์นี้ ด้านข้างหล่อเต็มหน้าหล่อเต็มนะครับดูหน้านะครับผม จมูกเป็นชมพู่โด่งเปี้ยวเลยนะครับองค์นี้ นี่นะครับ เนื้อมันมากนะครับองค์นี้ พระเป็นพระหล่อนะครับ เมื่อตัดช่อเสร็จแล้วเขาจะต้องแต่งด้วยหินเจียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแบบนี้แนวนอนแนวเฉียง มีหมดทุกรูปแบบนะครับผมแต่ขอให้มีรอยเจียนะครับด้วยหินเจียนะครับ ด้านหลังนะครับองค์นี้ บอกทองคำนี่หลังเขาจะ ไม่เป็นแอ่งนะครับจะเรียบเนียนนะครับผม เนี่ยปึ๊กเลยนะครับ หลุมที่2นาฬิกาเลยเรียกตรงนี้นะครับเส้นขีดขนาดพื้นโลก 4-5 เส้นตรงนี้ องค์ที่หล่อติดชัดนี่จะมี2เส้นนี้วิ่งนะครับปึ๊ด ปึ๊ด โค้ดนะครับที่ตอก ตรงนี้จะเป็นโค้ดเถาะมหาพรหมนะครับ28 ธันวาปี 39วัดช้างให้ หลวงพ่อทวด โค้ดแบบนี้ดูง่ายนะครับผม ปึ๊กเลยนะครับ องค์นี้ถ้าโค้ดตอกแบบ28ให้เต็มอีกสักหน่อยนะครับผม องค์นี้แชมป์เลยนะครับ แต่แบบนี้ดูง่ายดีนะครับ แท้สวยเดิมนะครับเนื้อกับดำสวยมากนะครับองค์นี้พระแบบ ผิวเขามันจริงนะครับผม แล้วผมก็ไม่ได้พระแบบนี้เนี่ยมานานมากแล้วด้วยนะครับผิวแบบนี้นะครับ ผิวแบบ กับดำสวยๆแบบนี้นะครับผม เจอน้อยนะครับพระผิวนี้ ถ้าไม่ใส่เงินไม่ใส่ทองคำเยอะจริงนะครับพระจะผิวไม่ได้แบบนี้นะครับผมนี่ยังกิ่งสายวัดสุทัศน์เลยเห็นไหมครับเนื้อหานี่แบบ กับดำนะครับผม ยังกับกิ่งวัดสุทัศน์เลยนะครับ วัดสุทัศน์นี้สูตรเขาต้องใส่เงินกับใส่ทองคำเยอะนะครับผม องค์นี้กระแสหนักนะครับ เลยกลับดำเนื้อแน่นเปี้ยเลยนะครับผม เอาไปเลี่ยมทองนะครับผมรับรองเลยครับว่าองค์นี้นี่จะสวยจี๊ดเลยนะครับแล้วก็เป็นพระดีที่มีอนาคตอีกหนึ่งรุ่นนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นที่นิยมไปแล้วนะครับผมแล้วก็ มีอนาคตอย่างแน่นอนนะครับแหวนก็ดีนะครับเพราะว่าเป็นพระดีพิธีใหญ่ เจตนาการสร้างดีนะครับ สำหรับนะครับองค์นี้ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับผมเปิดราคาไว้ที่ 17,500 บาทนะครับผม สนใจโทร 098-8541366 เชษนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือน ให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ